สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ Toyota Revo ลูกค้าได้ทำการปรับเปลี่ยน upgradeไฟหน้าเป็นตัว 9.1 บลาด Quick Start Blue Running นะครับ พร้อมวงแหวน BM Style สตาร์ทรถครับ ไฟหรี่ครับ ไฟเลี้ยวครับ นี่นะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่ง ไฟต่ำครับ มาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับ ไฟสูงครับ ปล่อยครับ มาดูแสงในตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่าง นอกและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีได้ที่เพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขา ขอบคุณครับ